จะลองทดสอบกันด้วยการยืมเงินถ้าเราเดือดร้อนจะมีใครที่แบบให้เรายืมหรือเปล่าแต่ถ้าเขาไม่ให้เรายืมก็เลิกคบนะมึงพอจะมีเงินให้ยืมป่าวะเดือนนี้ช็อตว่ะหมุนเงินไม่ทัน
คนอย่างมึงเนี่ยนะช็อต
ใช่หมุนเงินไม่ทันอ่ะ
เท่าไหร่เพื่อน
100,000ได้ไหม
อีเหี้ยอีเหี้ย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิต <laughs>
ว่าอะไรจำชื่อช่องตัวเองไม่ได้
ช่องฟองหิวค่ะตอนนี้เป็นเวลาเกือบ4 โมงแล้วนะคะไม่ใช่เกือบสิตอนนี้เป็นเวลา4 โมงเย็นนะคะ ว่างเอาตรงๆคือว่างไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีเลยวันนี้เราก็เลยกะว่าจะมายืมเงินเพื่อนเล่น
ฮะ
ยืมเงินเพื่อนเล่นคือกะว่าจะโทรไปยืมเงินเพื่อนเล่นๆว่าเพื่อนจะให้เรายืมไหม
คิดคอนเทนต์ไม่ออกจริงเหรอ
ใช่คืออยากรู้ว่าเราอ่ะเป็นที่รักมักที่ชังของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากแค่ไหนก็เลยจะลองทดสอบกันด้วยการยืมเงินถ้าเราเดือดร้อนจะมีใครที่แบบให้เรายืมหรือเปล่าแต่ถ้าเขาไม่ให้เรายืมก็เลิกคบนะ <laughs> ไม่ได้เหรอเฮ้ยไม่ให้ยืมก็ไม่เป็นไรคือเราก็รู้อยู่แล้วแหละเราก็จะเริ่ม ไล่ระดับความแบบการยืมอาจจะเริ่มตั้งแต่เล็กๆไปจนถึงใหญ่ๆขนาดตัวเหรอ
อะไรคือเล็กๆใหญ่ๆขนาดเงินสิ
อ๋อขนาดเงินขนาดเงิน
ที่ต้องโจงไปทางไหนวะ
ขนาดเงินเอาเป็นว่าเราจะเริ่มลองทักก่อนนะ
เดี๋ยววันนี้ตั้งเป้าก่อนดิ
เฮ้ย
มันต้องมีเป้าหมายวันนี้จะยืมเท่าไหร่
150,000ไหม
คือเพื่อนหนูเนี่ยคือมีแต่คนรวยๆใช่ไหม
ไม่มีพี่
เอาแล้วจะตั้งไว้ทำไมเยอะจังวะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพอหลังกล้องพี่ก็โอนมาให้หนูไง
ไม่ได้
เมคไม่ได้เหรอ
ไม่เมคเอาจริงเลยอ่ะตั้งเป้าเอาดีๆเท่าไหร่
100,000
100,000นะ
ถ้าเกิดเดือดร้อนจริงๆแบบตั้ง10,000 20,000อ่ะหนูแบบขอเงินพ่อขอเงินแม่ก็ได้แล้วคือบ้านหนูรวยอ่ะบ้านหนูมี15 ชั้นอ่ะ
15 ชั้นหมายถึงชั้น 1 ถึงชั้น 15
ใช่เอ้าหนูต้องตอบไปทางไหนวะ เราจะเริ่มโทรหาก่อนคือเราเป้าหมายของเราคือ100,000ใช่ไหมคะเราจะเริ่มโทรหาใครก่อนเลยดีอะฟิล์มไหมเด็กตัดต่อไอ้ฟิล์มมันชอบแกล้งหนูเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มโทรจะหาเด็กตัดต่อก่อนฟิล์มชื่อเฟซอะไรแล้ว
ไม่รู้
นะว่างไหมนะทักไปหาก่อนว่าว่างไหมจะเริ่มยืมฟิล์มที่เท่าไหร่ดีนะ 2,000 ละกัน เฮ้ยเราลองโทรไปหาฟิล์มนี้เราจะบอกว่าอะไรดีนะ ติดต่อพี่ก้องไม่ได้นะพี่ฟองติดต่อพี่ก้องไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องใช้เงินด่วนๆฟิล์มพอมีให้ยืมไหม 2,000 เอาเลยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอะ เฮ้ยเน็ตไม่ติดเหรอเนี่ย
ไม่รู้
พี่ฟิล์มไม่รับอ่ะไอฟิล์มตัดเงินเดือนนะเนี่ย ไอฟิล์มต้องตัดเงินเดือนแล้วว่ะไม่
ตัดงานอยู่หรือเปล่า
เบอร์เลยถ้างั้นลองฟิล์ม ต้องรับสายพี่นะ หนูว่าตัดเงินเดือนฟิล์มพี่ จริง คือการที่เราโทรไปแล้วลูกน้องไม่รับสายคือเราต้องตัดเงินเดือนทิ้งแล้วล่ะ2,000นะฟิล์มตัดเงินเดือนโอเค เราย้ายจากฟิล์มไม่รับไงโทรไป3สายอันนี้ดูโทรไป3สาย
เอาคนต่อไป
คนต่อไปใครวะ
สรุปยอดก่อนได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้
ศูนย์ <laughs> ศูนย์ว่าเขาไม่รับลองพี่ใหม่ไหมลองพี่ใหม่ไหม
พี่ใหม่
ลองพี่ใหม่ไหมพี่ใหม่เฮ้ยเราไม่ต้องทักเลยเราไม่ต้องทักเราแบบทำเสียงตื่นเต้นตื่นเต้นไปเลยนะโทรไปเสียงตื่นเต้น ทำเสียงตื่นเต้น ไม่มีใคร ฮัลโหลพี่ใหม่
ว่า
พี่ใหม่พี่ใหม่พี่ใหม่ว่างไหมฟองมีเรื่องด่วนอ่ะพี่
เรื่องอะไรเหรอ
คือฟองอ่ะติดต่อพี่ก้องไม่ได้พี่ก้องมันออกไปไหนไม่รู้แล้วตอนนี้ฟองอ่ะต้องใช้เงินด่วนๆเลยอ่ะพี่พอมีให้ยืมสัก2,000ไหม
มีแต่ต้องรอนะ
รอนานไหมอ่ะพี่
รอสัก10 นาทีได้ไหม
10 นาทีเหรอ
ใช่
ได้งั้นเดี๋ยวฟองทิ้งเลขบัญชีไว้ให้พี่ได้ไหมอ่ะคือฟองติดต่อพี่ก้องไม่ได้เลยเนี่ย
โอเค
เฮ้ยขอบคุณมากค่ะพี่ใหม่
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
รอแป๊บนึงนะ
ค่ะได้ค่ะ
โอเค
เลขบัญชีหนูอะไรวะ
ทำไมง่ายจังอ่ะพี่ใหม่ใจดีจังอ่ะ
เฮ้ย
พี่ใหม่เป็นคนใจดีเลยใครอยากติดตามพี่ใหม่นะครับช่องไหน
ช่องโซฮานค่ะโซฮานพี่แป๊บนึงนะคือหนูดูมีความสัมพันธ์กับพี่ใหม่ทั้งที่หนูกวนตีนพี่ใหม่ไปเยอะมากพี่ใหม่ก็ดูรักหนูอ่ะ
ถึงมัน
โอ้
อ่ะถือว่าได้นะถือว่าได้
โทรไปใหม่โทร ถือว่าได้โทรกลับไปนะโทรกลับไปนะ
อ่ะ โทรกลับโทรกลับ
โทรกลับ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 ไปหาพี่ใหม่ก่อน
หรอ
ฮัลโหลพี่ใหม่
ว่า
ขอบคุณนะพี่ที่ให้ยืมพี่โอนตังมาแล้วใช่ป่ะ
ฮะ
พี่โอนตังมาแล้วใช่ป่ะ
อะไรนะ
พี่โอนตังมาแล้วใช่ป่ะเนี่ย
ยัง
เอายังเหรอ
สตาร์ทจะโอนให้สตาร์ทรถอยู่
สตาร์ทรถเลยเหรอ
ฮะ
พี่ใหม่สตาร์ทรถเลยเหรอ
ก็เนี่ยกำลังจะขี่รถ
โอ้จริงเหรอพี่ไม่เป็นไรพี่ขอบคุณมาโทรมาแกล้งเฉยๆอัดคลิปอัดคลิป
เอ้า กวนตีนนะเราอ่ะ
เออ ทำไมพี่ใหม่ให้ฟองยืมอ่ะฟองอยากรู้อ่ะ
เอ้าก็นึกว่าด่วน
ฟองก็นึกว่าด่วนถ้าขอยืมสักหมื่นนะจะยังด่วนอยู่ไหม
เพิ่นว่ามีไม่ถึงอะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะพี่ใหม่ขอบคุณมากนะคะ
โอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะถึงขั้นเนี่ยสตาร์ทรถเลย
กำลังจะสตาร์ท
เดี๋ยวพี่ใหม่เดี๋ยวนะพี่ใหม่พี่รู้จักแอปธนาคารในมือถือไหมพี่คือพี่ใหม่เขาไม่มีแอปธนาคารเหรอวะเฮ้ยไอฟิล์มทักมาไอฟิล์มทักมาว่างไหมด่วนมาก เฮ้ยไอเบอร์มาว่ะ
ให้ฟิล์มแก้ตัวไหม
เฮ้ยมันเริ่มจาก
จะยืมฟิล์มเท่าไหร่
2,000 เราก็ต้องแบบ 5,000 ไงฟิล์มจะมีปะวะเดี๋ยวบอกว่าคืนพรุ่งนี้ ฮัลโหลฟิล์ม
ครับพี่
ไม่ฟองนะ
ครับ
ฟิล์มว่างไหมอ่ะพอดีเรื่องด่วนมากเลยอ่ะ
มีอะไรเปล่าพี่
คือตอนนี้อ่ะพี่อ่ะรถเสียอยู่แล้วอยู่ตรงร้านซ่อมรถอ่ะแล้วมันต้องซ่อมจ่ายด่วนๆเลยแต่พี่ติดต่อพี่ก้องไม่ได้เลยอ่ะฟิล์มพอมีให้พี่ยืมไหม
กี่บาทพี่
5,000ฟิล์ม
อู้
เดี๋ยวพี่คืนพรุ่งนี้
พี่เพิ่ งกดออกให้ยายไปจ่ายเงินนะพี่
เศร้าเลย
ขอมีเงินที่บัญชีนะ5,000แป๊บหนึ่งนะครับพี่
ครับครับครับ
ลุงพี่ก็ไม่มีเหมือนกัน
โอ้ไม่เป็นไรฟิล์มไม่เป็นไร
ตอนนี้พี่อยู่ไหนอะพี่
ตอนนี้พี่อยู่ที่ร้านซ่อมรถ
อ๋อ
ไม่เป็นไรฟิล์มไม่เป็นไรพอจะมีให้ยืมสัก200ไหมถ้างั้น
มี200มีอยู่พี่200เอาไหมล่ะพี่เดี๋ยวพี่โอนให้200
เอาฟิล์มเอา200ก็ได้200ก็ได้เดี๋ยวพี่นั่งวินกลับไปที่บ้านพี่ก้องไงเดี๋ยวเอา200นั่งรถกลับไป
ได้พี่เดี๋ยวพี่ส่งเลขบัญชีมาให้พี่นะพี่
ได้ครับได้ครับขอบคุณนะครับ200ก็
ครับพี่
เป็นเท่าไหร่แล้วอ่ะ
2,200
ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่
100,000น้ำตาจะไหลอ่ะพระเจ้า 2,200ทำไมมันไกลแสนจังเลยวะเนี่ย เราต้องเอาพี่ที่ เราคิดว่าเขารักเรามากใช่ไหมเพราะว่าเวลามีปัญหาอะไรเขาก็นึกถึงเราเสมอใช่ป่ะหมายถึงว่าผลักภาระให้เราเสมอพี่อเล็กเฮ้ยพี่อเล็กนี่ถ้าเราต้องยืมเราต้องยืมเยอะๆว่ะเพราะว่าแกมีตังค์พี่อเล็กมีตังค์ ยืมสัก500,000เลยเนี่ยคิด ยืมไปทำอะไรดีอะพี่ทำไงดีอะกับพี่อเล็กกับพี่อเล็กก็จับโกหกแน่ๆเลยว่ะพี่
โอ้
ฮัลโหลพี่เล็ก
โห
พี่ขี้เหรอ
เครื่องฟังอยู่อ่านฟัง
ฮะพี่กินขี้เหรอ
แปรงฟัน
อ๋อแปรงฟัน พี่เล็กพี่สะดวกไหมอะฟองมีเรื่องจะปรึกษาด่วนๆเลยอะพี่
เอากี่แสน
สอง
200,000
ใช่พี่200,000แล้วกัน
อันนี้เรื่องอะไรคนเรื่องอะไรคน
อันนี้จริงจังพี่อันนี้จริงจังไม่ได้เล่นนะ
ว่า
คือว่าครั้งก่อนที่พี่ก้องมันขับรถไปชนน่ะแล้วทีนี้ตำรวจเขาโทรมา จะไปเคลียร์แล้วพี่แต่ว่าเงินที่จะต้องใช้เคลียร์ที่เขาเรียกมามันไม่พอเพราะว่าพี่ก้องเพิ่งทำบ้านไป
อืม
แล้วมันขาดอยู่ประมาณ 50,000อ่ะ
จ้องชนเขาหรือเขาชนพี่ก้อง
พี่ก้องชนเขาไงมอไซค์ที่ชนมอไซค์ตอนเมื่อเดือนตุลาอ่ะ
เออ
นั่นแหละ
ได้อยู่ตอนเลย
พี่อเล็กพอจะมีให้ยืมสัก50,000ไหมเพราะว่ามันขาดอยู่50,000อ่ะ
ได้เดี๋ยวพี่โอนไปให้เอาเลขบัญชีมา
ทำไมง่ายจังอ่ะพี่
เอา
เดี๋ยวฟองส่งเลขบัญชี
จะคืนเมื่อไหร่อะถามอันนั้นคืนเมื่อไหร่อะจะคืนเมื่อไหร่
ไปให้นะ อะไรนะ
จะคืนเมื่อไหร่
2 เดือนได้ไหม
ได้
โอเคค่ะ
เดือน 3 เดือน 4ใช่ไหมต้นสิ้นเดือน
ใช่
4ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
มีนาเมษาสิ้นเดือนเมษา
ถ้าเดือน หน้าฟองมีฟองก็คืนเลย
โอเค
โอเคครับเดี๋ยวฟองส่งเลขบัญชีไปให้นะ
ได้ เลขบัญชีมา โอเคโอเคครับ
ครับ รวยเหรอ คือไม่รวยเหรอยืม50,000ไม่ก็ให้ยืมง่ายเกิน ไม่ง่ายไปหรอก เฮ้ยคือหนูรู้สึกว่าหนูเป็นที่รักใช่ไหมหนูเป็นที่รักปะวะหรือว่าหนูมีเครดิต
เครดิต
<laughs> พี่เอาเลขบัญชีหนูมาหน่อย
พี่จะรู้ไหมเนี่ย
หนูไม่รู้เลขบัญชีตัวเองอะทำไงดีอะหนูลุกไปเอาเลขบัญชีแป๊บนึง กับคนอื่นไม่เอาจริงกับพี่อเล็กเอาจริงนะเนี่ย
อะไร
คุณพระคุณพระคุณพระ พี่อเล็กโอนแล้วเดี๋ยวนะ51,000
1 บาทก็เอาเหรอ
หนึ่งคืออะไรวะพี่ เราโทรหาเล็กไปบอกพี่อเล็กก่อนนะ เครียด
ว่า
ฮัลโหลพี่เล็ก พี่โอนมา51,000ทำไมอะพี่
เอ้าเวลาฟองคืนฟองได้คืน51,000
อ๋อเวลาฟองคืนจะได้คืน51,000เหรอ
หยอกหยอกไม่โอนไปติ๊บรวยเกิน
อ๋อติ๊บรวยเกินทำไมพี่ให้ยืมง่ายจังอะ
เราต้องเอาเท่าไหร่ต้องทำยังไงอ่ะ
ฮะ
พี่ไม่รู้เหมือนกันต้องช่วยกันนะ
ต้องช่วยกันเหรอ
เออ
โอ้ยขอบคุณมากนะพี่คือแบบเมื่อกี้โทรไปยืมพี่ใหม่มาด้วย
เหรอ
เราไปยืมพี่ใหม่มา2,000อันนี้ฟองไม่ต้องโอนกลับเนาะพี่เนาะคือฟองถ่ายคลิปอะฟองมาแกล้งเฉยๆ <laughs> ฟองถ่ายคลิปแกล้งเฉยๆพี่อันนี้ไม่ต้องโอนกลับเนาะถือว่าเป็นค่าแกล้งเนาะ
<laughs> ทำไมพี่เป็นคนดีแต่ว่าบอก
เออคือพี่ใจง่ายมากเลยอะ
หายเลยว่ะ
เอาจริงพี่เล็กพี่คิดอะไรกับฟองปะเนี่ย
<laughs> พี่ความจริงพี่คิดกับพี่ก้องแต่ว่าพี่ต้องผ่านฟองไปก่อน
อ๋อคิดกับพี่ก้องใช่ไหมแต่ต้องผ่านฟองไปก่อนโอเคพี่เดี๋ยวฟองโอนตังกลับให้แล้วกันเนาะ
ใช่ โอเค
20,000ใช่ปะ
เออ20,000 21,000ไม่เหรอเมื่อกี้นะ
เออใช่โอนกลับ21,000เนาะ
โอเคโอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เขาลืมไปว่าเขาให้ยืมเท่าไหร่21,000ก็21,000ก็เออออนหรอเออต่อไปโทรหาเฮียถ้า100,000มันมีของอะไรที่100,000อะ
นาฬิกาโรเล็ก
100,000หรอ
ใช่พี่เคยพูดกับเฮียว่าอยากได้
เออแล้วก็บอกว่า3 เดือนคืน สบายเดี๋ยวดิว่าเฮียเขาจะรักเราปะเฮียรักเราแหละเฮียไม่รับ
เหรอ
ฮัลโหลเฮีย
ว่าไง
เฮียว่างเป้า
ก็ว่าง
ไม่หาอะไรทำมาเฮีย
เออนั่นน่ะเด็ก
<laughs> เฮีย
ว่า
คือมีเรื่องจะ รบกวนหน่อยอ่ะ
ว่า
คือวันที่14 กุมภานี้มันเป็นวันวาเลนไทน์ใช่ป่ะ
อ่าฮะ
แล้วฟองอยากซื้อของขวัญให้พี่ก้องแต่ว่าตังที่แบบเขาโอนดาวอะไรมาให้อ่ะมันยังไม่เข้าเลย
อ๋อ โอเค
ก็เลยว่าจะขอยืมเฮียหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
สัก100,000
เออมึงเป็นใครเนี่ย โทรผิดเบอร์แล้ว
จะซื้อนาฬิกาโรเล็กให้พี่ก้อง
เป็นเจ้าของเฟซบุ๊กเก่าก็ไม่ใช้แล้ว
จะซื้อนาฬิกาโรเล็กให้พี่ก้อง
อ๋อโรเล็กเหรอ
ใช
เอาโลละ100ได้ไหม
่
เด็กอะ
เฮีย น้องจริงจังนะเนี่ยดูเหมือนไม่จริงจังแต่โคตรจริงจังเลยนะเนี่ย
เอาดี
เฮ้ยจริงๆยืม100,000เดี๋ยวเดือนเมษาคืน
ๆเมษา
ใช่เมษา
มันนานยังไง
3 เดือนไง
เฮ้ยเอาดีๆไม่เชื่อเอาดีๆ
จริงๆอ่ะ2 เดือนคืนนะ
เอาดีๆ
เอาจริงๆเนี่ยจะก็มันวันที่14นี้เมื่อวันวาเลนไทน์ไงแล้วพี่ก้องมันเคยบอกว่าอยากได้นาฬิกาโรเล็กแต่ว่าเงินที่มันโอนเข้ามันก็ต้องรอไงมันก็ต้องรอแบบรอเดือนหน้าโอนเดือนถัดไปโอนอะไรอย่างนี้
นาฬิกาโรเล็กรุ่นอะไร
ไม่รู้อ่ะ
นาฬิกาโรเล็กไม่มีหรอก100,000อ่ะ
จริงเหรอเอ้าแล้วพี่ก้องมันเคยบอกว่า100,000
ไม่มีหรอกมีแต่แสนไปปลายๆขึ้น
แสนปลายๆคือ
อืม
เอ้าก็ถูกแล้วนี่
ก็มันก็จะ200,000อยู่แล้วไง
ใช่ฟองมีอยู่แล้วฟองมีเก็บอยู่แล้วแต่มันไม่พอ มันบอกพอตี
เก็บอยู่แล้วแต่มันไม่พอ
ใช่มันตังไม่พอใช่
ล่ะ คืนเมื่อไหร่นะ
ถ้าเกิดว่ามีนาได้ก็คืนมีนาถ้าเกิดว่าไม่ไหวก็เมษาเดี๋ยวทยอยคืนฮะ
คืนพรุ่งนี้ได้ไหม คืนพรุ่งนี้
ได้ถ้าเฮียจะเอาพรุ่งนี้ก็คืนพรุ่งนี้ได้บ้าอะไรเฮียมันต้องกลางวันที่14สิอู้อะไรวะเนี่ย
งั้นก็เดี๋ยวพี่โอนให้แล้ววันที่ 15เอานาฬิกาไปคืนเขา
อ๋อ
ก็โอนกลับมาให้พี่
อ๋อ
ของขวัญแล้ว
ให้ซื้อไปของขวัญแล้วก็โอนคืนใช่ไหม
ใช่
ได้เหรอเฮีย
ได้
เออคือแบบฟองแอบเอาไปขายใช่ไหมพอให้ของขวัญแล้วก็แอบเอาไปขายแล้วก็โบยว่าพี่ก้องมันทำหายใช่ป่ะ
อืมใช่ใช่
เอออันนี้จริงจังนะเนี่ย
ยังไงก็ได้แล้วแต่เลย
อันนี้จริงจังนะเนี่ย
เฮ้ย
จริงจังจริงๆนะเนี่ยมายืมตังจริงจังเฮีย
ไม่เชื่อ
ยืมตังจริงจัง
อะไรโทรทำอะไรทำคลิปเหรอหรือทำอะไร
ไม่ได้ทำคลิปมายืมตังจริงจัง
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
อ้าวเฮีย
ไม่เชื่อรุ่นไหน
ฟองไม่รู้ว่ารุ่นไหนอะที่พี่ก้องมันเคยส่งมาให้ดูอะฟองก็จำไม่ได้
จะซื้อของขวัญให้
ใช่
เงินไม่พอไม่รู้รุ่น
ใช่ ใช่
ไม่รู้อะไรเลย
ใช่
โอ้ก็ไม่ต้องเอา
เฮ้ยขนาดกันดั้มฟองไม่รู้รุ่นฟองยังแบบสรรหารุ่นที่แบบพี่ก้องมันชอบมาได้เลยนะอย่าดูถูกความเป็นแบบกุลสตรีศรีสยามนะ
เออ ไม่ได้ซื้อกันดั้มตัวเป็นแสนเลยเอาดีๆเอาดีๆทำคลิปใช่ไหม
ยืมจริงๆเฮีย ไม่ได้ทำไม่ได้ทำคลิป
ใช่ไหม ชัวร์ ชัวร์สวัสดีคนดูด้วยนะ
<laughs> อะไรของเขา
จบ สี่ตัว นี่ไงเหรอครับ
เฮีย
ก็ฝากกดติดตามด้วยนะก่อนนะครับ
อะไรของเฮียเนี่ยโถ่เอ้ย
รู้เหรอ
ทำไมเฮียรู้มากจังวะ เฮียแกแสนรู้เกินไปไหมเนี่ย แกล้งแบบแกล้งทำแกล้งให้ยืมหน่อยไม่ได้เหรอเฮีย
ฮะ
ไหนๆก็รู้แล้วว่าทำคลิปแกล้งให้ยืมหน่อยไม่ได้เหรอ เฮ้ยเหนื่อยใจว่ะแค่นี้แหละเฮีย ไม่มีอะไรจะคุยด้วยแล้ว
โอเค
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เฮียรู้มากอ่ะเห็นไหมนี่คือความที่แบบสนิทกันเกินไปเพราะว่าเฮียเขาจะรู้ว่าเราอ่ะไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินอ่ะแล้วเฮียก็รู้นิสัยหนูดีว่าหนูก็คงไม่มายืมเงินเฮียเพื่อไปซื้อของขวัญให้พี่ก้องอย่างแน่นอนตอนที่โทรไปบอกว่าขอยืมเงินซื้อของขวัญเฮียก็โอเคแล้วนะ
อือฮึ
แต่พอบอกว่า100,000เฮียก็ถามว่าซื้ออะไรแล้วเราแบบดันไม่มีข้อมูลไงพี่ทำไมไม่ทำการบ้านมาเฮียส่งมาบอกว่าทำการบ้านดีๆก่อนดี ใครโทร
ไม่คิดเหมือนเราเลย
ตอนนี้สรุปยอดก่อนเราได้ 52,201 บาท1 บาทจากพี่อเล็ก
1 บาทก็เอาเหรอจากอะไร
โอเคคนต่อไปคนสุดท้ายที่เราจะโทรหานะคะก็คือเพื่อนสมัยเด็กก็คือเจนนี่เป็นเพื่อนสมัยเด็กตั้งแต่ม.ต้นสมัยม.ต้นเลยเดี๋ยวเราจะโทรไปยืมว่าถ้าเราบอกว่าเราช็อตอะเราต้องการยืมเงิน100,000เพื่อนจะให้ยืมไหมอ่ะลองโทรหา เฮ้ยไม่รับเฮ้ยไม่รับว่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลมึงว่างปะ
ว่า
ว่างก็หาอะไรทำนะมึงนะ
อ่ะ มึงเป็นไรเนี่ย
ไม่พอดีว่า
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวปิดเสียงโทรศัพท์
<laughs> เออ
ว่า
คือจะโทรมาบอกว่ามึงพอจะมีเงินให้ยืมป่ะวะเดือนนี้ช็อตว่ะหมุนเงินไม่ทัน
คนอย่างมึงเนี่ยนะช็อต
ใช่หมุนเงินไม่ทันน่ะ
เท่าไหร่เพื่อน
100,000ได้ไหม
อีเหี้ยอีเหี้ย100,000
ผ่อนรถผ่อนบ้าน
เมื่อไหร่คืนเมื่อไหร่คืน
3 เดือนได้ไหมเดือนเมษาเดี๋ยวคืน
ถ้าเดือนหนึ่งอ่ะให้ได้100,000ถ้า3 เดือนให้ได้50,000
3 เดือนให้ได้50,000หรอ งั้นคืนไปเดือนหน้าได้ไหมไปเดือนหน้า
ถ้าไปเดือนหน้า100,000ได้
คืนไปเดือนหน้าได้ป่ะ
แต่มึงห้ามบอกใครนะเพราะว่าปกติกูไม่ค่อยให้ใครยืมตังค์แต่มึงห้ามบอกใครนะเพราะว่าปกติกูไม่ค่อยให้ใครยืมตังค์แต่มึงห้ามบอกใครนะเพราะว่าปกติกูไม่ค่อยให้ใครยืมตังค์
ได้ไม่บอกเพื่อนกันไม่บอกใครหรอกเดี๋ยวไปบอกไอ้แตนแป๊บนึง
จ้าถ้าไม่ใช่เพื่อนรักสมัยป.2 กูนี่ไม่กล้าแล้วจ้า
โอเค
100,000นะจ๊ะเพื่อน
เฮ้ยซึ้งใจ
ส่งเลขบัญชีมาพอดีกูติดในห้องเกิดมีเงินอยู่
150,000 แล้วกัน
อะไรนะ
150,000แล้วกัน
150,000มึงค่อยคุยกันกู
<laughs> เดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้นะโอเคขอบคุณนะครับ
ส่งเลขมาในห้องเกิดมีเงินอยู่ เออ
ซึ้งอ่ะ หนูมีเพื่อนกับเขาสินะ ดูหนูไม่มีเพื่อนกับเขาเลย <laughs> ทำไมทุกคนให้หนูยืมหมดเลยวะพี่หนูคิดว่าหนูจะแบบมีแบบผิดหวังมีแบบเสียใจนี่เปอร์เซ็นต์ที่เราโทรไปอะหรือว่าเป็นเพราะว่าเราโทรหาคนสนิทเราลองโทรหาคนไม่สนิทดูสักครั้งไหมโทรหาใครก็ได้อย่างเงี้ยโอเคนะคะสรุปวันนี้นะคะยอดเงินที่เรายืมจากเพื่อนได้ก็คือ 152,201 บาทจากการที่ได้ทำคลิปนี้ก็รู้สึกว่าอย่างน้อยเพื่อนพี่ๆหรือน้องๆก็รู้สึกรักเรานะพี่ฟองเป็นคนหนึ่งที่คือไม่เคยยืมเงินใครเลยเอาเนี่ยพี่ฟองมาทำพี่ฟองรู้สึกซึ้งมากว่าพอถ้าเกิดพี่ฟองเดือดร้อนจริงๆอ่ะทุกคนก็พร้อมที่จะยื่นมือมาช่วยในเรื่องเงินเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเรา ยืมเงินเพื่อนไปเพื่อนใจให้เรามาเราก็ควรที่จะคืนให้ตรงเวลานะคะเพราะว่าเพื่อนดีๆมันหายากนะคนที่ให้เรายืมเงินจริงๆคือคนที่เขารักเรานะใช่ไหมพี่ถ้าเขาไม่รักเราเขาไม่มีทางให้เรายืมเงินซึ่งมันไม่ใช่จำนวนเงินที่แบบน้อยนิดอะคือมันเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างจะเยอะนะการที่เขาให้ยืมคือเขาไว้ใจว่าเราจะคืนแล้วเขาก็เชื่อใจเราเพราะฉะนั้นอย่าทำลายความเชื่อใจของเพื่อนด้วยการไม่คืนเงินเลยนะคะคนยืมอะมันยืมง่ายแต่คนทวงอะมันลำบากใจเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ฟองปิดคลิปเลยแล้วกัน
ภารกิจวันนี้
สำเร็จ วันนี้พี่ฟองขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะคะบ๊ายบาย